เหี้ยแล้วของแอลอ่ะพอจำได้ไหม
ถ้าผมอะครับคล้ายครับคามีอยู่สองอันแต่เอาอันที่รู้สึกว่าเก่ากว่าแล้วกันน่าจะเป็นแฟมิคอมเกมป๊อปอายป๊อปอายสอง
โอ้นี่ไม่เคยเล่น
อ๋อ
มิติที่เราต้องวิ่งแบบแดกผักโขมหลบตัวกล้ามอะไรอย่างเงี้ยเออ
เหรอ อ่าอ่า
เออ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 โห
เก่ามากแล้วมันมันน่าจดจำตรงที่ว่าตาผมน่ะไปหาเพื่อนพาเรานั่งแท็กซี่ไปมันเหมือนเป็นแบบเป็นใต้ดินของตึกอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีห้องเช่าเยอะๆแล้วมันแบบว่าเป็นห้องเช่าแบบแอร์เก่าๆซึ่งแบบสวยมากอ่ะมันเป็นให้ความรู้สึกจีนๆเก่าๆอ่ะเออ
อ่า
เออเออ
แล้วก็เขาก็อยู่กับเพื่อนเพื่อนเขาก็มีหลานเว้ยหลานผู้หญิงเออแล้วเราเพิ่งแบบอนุบาลเองอ่ะเออเราเพิ่งอนุบาลเองเขาก็ปหนึ่งเองมั้งอะไรอย่างเงี้ยอุ้ย
อืมอืม อืม
เออ
น่ารัก
แต่เด็กเลยนะ
แล้วเขาก็แบบว่าเออ
<laughs> เด็กเลยนะ
เขาก็แบบว่าเออเฮ้ยพาน้องพาน้องไปเล่นเกมสิอย่างงี้พาน้องไปเล่นเกมดิ
แต่เด็กเลยนะ
เออ
อ้าวน้องก็ได้โอกาสดิอุ้ยอยากเล่นจังเลยครับอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเขาก็พาเราไปเล่นแฟมิคอมเว้ยก็เลยจำได้เออ
เออ ไม่ได้
เออเออเออ
โอ้
จำเกมเท่าไหร่หรอกกูว่านะ
นาน
เออกูว่ากูว่าส่วนเกมอ่ะมันแค่ส่วนหนึ่งเว้ยอีกส่วนหนึ่งอ่ะน่าจะอย่างอื่น
<laughs>
เออ
เกมคือส่วนประกอบ